สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาดูเรื่องเกี่ยวกับเสี่ยหมีครับ ยืนยันว่าจะไม่เอาเงินเชลซีคืนสักกระปอนเลยนะครับ รวมไปถึงท็อดโบลี่นะครับ ตั้งเป้าที่จะเซ็นสัญญาฉบับแรกเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์ในวันนี้ด้วย รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติจากธาตุจอมทองนะครับ ก็แก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะ ท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Peter Boat มายาวนานกว่า สาม ปี ขอบคุณทางคอล่าแอคด้วยนะครับ ก็เป็นวิตามินลดสิวสูตรแพทย์ ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน สิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน ช่วยได้ ปลอดภัย มีอย.มีฮาลาล ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวนะครับ ปรึกษาแอดไปคุยได้เลย หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ไปสั่งซื้อก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของ Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับขอบคุณทาง Singha world of Football ครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ อยู่กับช่อง Peter Boat ไปแบบยาวๆเลยนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับ Suzuki ด้วยครับ Power Your Up นะครับ Suzuki Swift Sport Eco Car เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แล้วก็แพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่นะครับ เปิดตัวในประเทศไทย โอ้โห นิยมมากๆเลยครับ ยอดขายมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างของผมก็ได้ แล้วก็เสื้อช่อง Peter Boat วี ห้า นะครับ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ ปิดพรีวันที่ สิบ นี้แล้วนะครับ อำลาเสี่ยหมีกันหน่อยห้ามพลาดเด็ดขาดยอดตอนนี้ สองร้อย กว่าตัวแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยครับ ก็ข่าวใหญ่สุดนะครับ มาตอนประมาณเที่ยงคืนเมื่อวานนี้นะครับ โอ้โห เป็น statement ของโรมัน อับราโมวิชที่ให้โฆษกมาแถลงต่ออีกที แต่เป็นการแถลงในแบบที่โคตรได้ใจแฟนเชลซีนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกแบบ อื้อหือ ทำไมเสี่ยหมีถึงแบบสุดยอดขนาดนี้นะครับ อ่ะ มาฟังกันหน่อยว่า statement อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวลือนะครับว่าโรมัน อับราโมวิชนะครับ จะเปลี่ยนใจนะครับ จะไม่เอาเงินไปมอบให้การกุศลและจะฮุบเข้าตัวเอง แต่โฆษกของเสี่ยหมีแถลงการยืนยันเลยว่าความตั้งใจที่เสี่ยหมีจะมอบเงินจากการขายเชลซีให้การกุศลยังเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนใจ ไม่มีเปลี่ยนแปลง มอบเป็นของขวัญให้เหมือนเดิมเลย เพราะว่าตั้งแต่ประกาศขายทีมเนี่ย ทางเสี่ยหมีได้เลือกตัวแทนอาวุโสของหน่วยงานสหประชาชาติ แล้วก็องค์กรการกุศลระดับโลกมาดูแล รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญอิสระมาคอยพูดคุยกับตัวแทนรัฐบาล เพื่อนำเสนอแผนงานทั้งหมดแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่จริง ยังไงก็ตามเสี่ยหมีจะแบ่งเงินช่วยเหลือการกุศลอย่างแน่นอนเลยครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ และอันต่อมาอันนี้พีคสุดนะครับ ทุกคนทราบดีนะครับว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือนะครับ ซึ่งแมตต์ลอก็เคยบอกนะว่าข้อมูลนี้จริงๆก็ยังไม่ยืนยันว่าจริงหรือเปล่า ไอ้ข่าวลือนี้คืออะไร คือข่าวบอกว่าโรมันอับราโมวิชจะเปลี่ยนใจนะครับ จะเอาเงินกู้จากเชลซีคืนนะครับ คือเชลซีเนี่ยกู้เงินมาจากบริษัทของเสี่ยหมีฟอร์ดสแตมเป็นมูลค่าเกือบเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านปอนด์ และเสี่ยหมีเคยประกาศว่าให้เชลซีเลยไม่เอาคืน แต่มันมีข่าวเลยว่าเสี่ยหมีอาจจะเปลี่ยนใจอาจจะอยากได้หนี้ก้อนนี้คืนก็ได้ เพราะมันก็เป็นเงินของเขา แต่โฆษกแถลงการยืนยันเลยนะครับว่าเอาเงินคืนเนี่ยไม่เป็นความจริง เป็นข่าวเท็จนะครับรวมถึงข่าวที่เสี่ยหมีขอขึ้นเงินจากการขายสโมสรในช่วงนาทีสุดท้ายก็ไม่จริงเป็นเรื่องเท็จ โฆษกบอกว่าสิ่งเดียวที่เสี่ยหมีทำคือจะหาคนมาต่อยอดเชลซีให้ดีที่สุด แล้วก็ได้มีการบอกกับผู้ประมูลซื้อสโมสรว่า ให้ลงทุนกับทีม และไม่ใช่แค่ทีมชายนะ ให้ลงทุนกับทีมเยาวชน ทีมหญิง แล้วก็ปรับปรุงสนามแข่งขันเท่าที่จำเป็นด้วย รวมไปถึงต้องมีการปรับปรุงมูลนิธิของเชลซีด้วยเช่นกัน นะครับ สรุปก็คือเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านปอนด์ที่บอกจะเอาคืนข่าวลือไม่จริงครับ เสี่ยหมีไม่เอาคืนสักปอนด์ให้ด้วย passion ตามที่เขาเคยแถลงการเอาไว้ตั้งแต่แรก ให้ด้วย passion ให้ด้วยความรัก ทำด้วยความชอบล้วนๆ ให้แล้วก็คือให้ไม่เอาคืนนะครับ เงินก้อนนี้ และมีข้อเพิ่มเติมด้วยครับ ข้อเพิ่มเติมโฆษกบอกว่าจากมาตรการคว่ำบาตรต่างๆ ทำให้เงินจากการขายสโมสร แล้วก็ไอ้เงินกู้ของสโมสรเนี่ยอยู่ภายใต้การคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครจะใช้หรือจะมีอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีการอนุมัติเพิ่มเติม นั่นหมายความว่าเงินถูกระงับเอาไว้ ถูกแช่แข็งเอาไว้ แล้วก็ถูกดูแลภายใต้ขั้นตอนทางกฎหมาย มีคนดูแลเงินเหล่านี้อย่างดี และจะยังจัดสรรเงินเหล่านี้ให้กับมูลนิธิด้วย ซึ่งเพื่อความชัดเจน เสี่ยหมีไม่มีสิทธิ์เข้าถึงหรือควบคุมเงินเหล่านี้ และก็จะไม่มีสิทธิ์ควบคุมเงินหลังจากการขายด้วย แม้ว่าสถานการณ์การขายสโมสรจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะก็ตาม ณ ตอนนี้โรมัน อับราโมวิชนะครับ ยังมุ่งมั่นที่จะหาเจ้าของใหม่ที่ดีที่สุดสำหรับเชลซี และทำให้แน่ใจว่าจะเป็นผลประโยชน์สูงสุดต่อสโมสรเชลซีด้วยนะครับ เป็นแถลงการที่เปรี้ยงมากนะครับของโฆษกนะครับ ก็เสี่ยหมีฝากมาเองนะครับ จุดที่เราต้องชื่นชมก็คือให้แล้วก็คือให้เลย ไม่เอาคืน หนึ่งพันหกร้อย ล้านปอนด์ แต่จุดอีกข้อหนึ่งที่มันชวนสังเกตคือไอ้ข้อเพิ่มเติมนั่นแหละนะครับ นอกจากจะปัดข่าวลือทั้งหมดแล้ว เสี่ยหมียังย้ำชัดนะครับว่าเงินทุกอย่างมันถูกแช่แข็งเอาไว้หมด เสี่ยหมีไม่ได้มีสิทธิ์แตะต้องในตอนนี้เลย แล้วก็มีหน่วยงานของรัฐบาลของ อี ยู อ่ะคอยดูแลอยู่ ดังนั้นรัฐบาลอังกฤษก็ไม่ต้องกลัวนะว่าเงินจากการขายเงินกู้อะไรก็ตามเนี่ยจะไปถึงเสี่ยหมีไม่มีไปถึงตอนนี้แน่นอนสามารถให้กระบวนการขายมันผ่านไปด้วยได้ดีได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการซิกแซกพยายามหาเงินไปถึงเสี่ยหมีก็ได้ไอ้ข้อเพิ่มเติมคือข้อนี้แหละผมว่าเป็นข้อที่แถลงขึ้นมาเพื่อที่ให้รัฐบาลสบายใจ อ่าผมใช้แบบนี้แล้วกันสองข้อแรกเนี่ยด่าสื่อว่าเล่นข่าวมั่วและข้อที่สามคือให้รัฐบาลสบายใจว่ามันไม่มีเงินไปถึงผมนะเพราะผมโดนคว่ำบาตรอยู่เงินจะมาถึงได้ยังไงเพราะฉะนั้นได้โปรดก็คือขอให้แบบการ take over มัน flow มันผ่านไปด้วยดีนะครับซึ่งโอ้โหในโลกโซเชียลนะครับกระแสโซเชียล ชื่นชมโรมัน อับราโมวิชแบบเต็มที่เลยนะครับสำหรับแถลงการครั้งนี้ที่แม่งคือแบบ ตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึง สองพันยี่สิบสอง นี่คือทำด้วยใจจริงๆนะ ทำด้วยใจให้ด้วย passion ล้วนๆจริงๆแล้วก็ไอไอเรื่องประเด็นทางการเมืองเนี่ยเราเราขอไม่พูดถึงนะครับมันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแต่ว่าเรื่องที่เขาทำเกี่ยวกับฟุตบอลเรื่องที่เขามอบให้กับเชลซี ระดับเสี่ยหมีคือเป็นระดับตำนานครับพูดเลยครับเป็น เป็นเจ้าของสโมสรที่ดีที่สุดในโลกในมุมของแฟนเชลซีเลยก็ว่าได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำเพื่อทีมมาตลอดแล้วก็เชื่อว่าเสี่ยหมีกับบอร์ดบริหารก็จะเลือกเจ้าของใหม่ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเลือกได้แล้วนะครับอ่ะนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องต่อมาก็เป็นประเด็นสำคัญครับเกี่ยวกับท็อดโบลี่ นะครับมีข้อมูลจากทางทอมมอร์แกนนักข่าวของเทเลกราฟนะครับบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยคนในภาพนี้นะครับว่าที่เจ้าของใหม่เชลซีนะครับหวังว่าจะได้เซ็นสัญญาฉบับแรกในการเทคโอเวอร์เชลซี สี่พัน ล้านปอนด์ในวันศุกร์นี้ซึ่งมันก็คือวันนี้ถูกไหมครับวันศุกร์นี้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตามเวลาบ้านเรามันก็คงเย็นๆค่ำๆดึกๆนะครับคงไม่ใช่เช้าตรู่ตามเวลาบ้านเราเพราะเวลามันต่างกัน ซึ่งเขาบอกว่าฝั่งของเสี่ยหมี นะครับเตรียมขออนุมัติจากรัฐบาลอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนะก็คือวันนี้น่าจะมีการเซ็นมอบแล้วว่าอ่ะขายให้ท็อดโบลี่และเสี่ยหมีก็จะยื่นเรื่องแล้วบอกว่ารัฐบาลอ่ะคือตามนั้นนะเราขายให้กลุ่มนี้สถานการณ์ตอนนี้คือบอร์ดเชลซีเตรียมตั้งโบลี่เป็นเจ้าของใหม่แล้วนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวว่าจะเลยวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตัดแต้มไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไรก็ตามยังไงก็ทันนะครับกระบวนการขายเสร็จสิ้นทันเวลาแน่นอนเพราะว่าฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกมีการตรวจสอบประวัติของท็อดโบลี่ไปแล้วรวมถึงตรวจสอบเงินทุนจาก Clearlake Capital ตรวจสอบประวัติฮันยอกวีสโจนาธานโกสตีนที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยกันซึ่ง ตรวจสอบเรียบร้อยฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหา ฝั่งรัฐบาลก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับต่อให้มีข้อพิพาทอะไรในอดีตก็พร้อมสงบศึกไว้ก่อนต้องมองผลประโยชน์ของเชลซีก่อนเป็นอันดับแรกเทเลกราฟยอมรับด้วยนะครับว่าไอ้ข่าวเสี่ยหมีจะขอเงินคืนเงินกู้เนี่ย แทบทุกสื่อในอังกฤษนะครับได้รับข้อมูลชุดเดียวกันมาและข้อมูลชุดนั้นปกติเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือครับแต่ว่าหนนี้ก็คงพลาดจริงๆก็เหมือนเป็นการขอโทษด้วยนะเทเลกราฟกับอีกหลายๆสื่อก็ลงขอโทษเหมือนกันเพราะว่าเสี่ยหมีก็ปฏิเสธข่าวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งผมว่าก็ดีนะก็ถ้าเกิดข้อมูลพลาดก็พูดกันตามตรงนะครับมันก็มีถูกมีผิดกันได้นะครับแล้วก็เสี่ยหมีก็คงแบบแม่งเล่นข่าวลือกูเป็นชุดภาพลักษณ์เสียไปเยอะต้องแถลงการคืนซะหน่อยนะครับแต่ก็โอเคก็เคลียร์แล้วก็ผ่านไปด้วยด้วยดีนะครับซึ่งวันนี้น่าจะมีการเรื่องเอกสารและเซ็นทางฝั่งเชลซีอ่ะในกระบวนการฝั่งเชลซีน่าจะจบวันนี้ครับถ้าข้อมูลของทอมมอร์แกนถูกต้องนะย้ำนะถ้าข้อมูลถูกต้องกระบวนการฝั่งเชลซีน่าจะจบวันนี้ที่เหลือก็รอรัฐบาลอนุมัติเพราะฝ่ายจัดพรีเมียร์ลีกไม่ได้มีปัญหาอะไรละก็ตรวจสอบไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับส่วนเบนเจคอบครับเบนเจคอบนักข่าวของทาง ซี บี เอส Sport นะครับก็ บอกไปในทิศทางที่ใกล้กันเลยบอกว่ากลุ่มของท็อดโบลี่คือใกล้มากแล้วจริงๆครับในการเป็นเจ้าของเชลซีหลังจากธนาคารเรนที่รับผิดชอบการขายเนี่ยไม่ได้พิจารณามองทางเลือกอื่นแล้วครับก็คือเคาะไปแล้วว่ากลุ่มนี้ก็คือกลุ่มนี้ไม่ได้มีกลุ่มอื่นแล้วนะครับการเข้ามาของกลุ่มเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูวุ่นวายนิดหน่อยเหมือนกันแต่จากการที่พวกเขายื่นมาช้าเกินไปทำให้ธนาคารเรนจะไม่เปลี่ยนใจแล้วก็เชื่อว่ายังไงก็ตามกระบวนการ Official จะทันเดือนนี้แน่นอนเชลซีจะไม่โดนตัดเก้าแต้มไม่โดนตัดสิทธิ์จากการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่า ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ารายการใดๆก็ตามเกี่ยวกับฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าจะไม่โดนตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแฟนเชลซีที่ฟังข่าวมาจนถึงตรงนี้ให้คิดอย่างหนึ่งเลยครับว่าสบายใจได้เชลซีจะไม่โดนเอฟเฟกต์ร้ายแรงขนาดนั้นยังไงก็เทคโอเวอร์ผ่านทันเวลาแน่นอนอันนี้สบายใจได้นะครับเพราะว่าพวกสื่อดังๆเขา confirm ตรงกันแล้วนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีการแถลงอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะจากเรื่องเจ้าของสโมสร ผ่านพ้นไปนะครับมาดูกันที่เรื่องของตลาดนักเตะกันดีกว่านะครับเอาขาออกก่อนครับเริ่มกันที่คนนี้ครับเกป้าอารีสบาลากา มีรายงานจากเจมส์ออลลี่ครับนักข่าวของ อี เอส พี เอ็น นะครับก็ไม่ได้ถึงกับแม่นมากแต่ก็ฟังฟังไว้ได้นะครับเขารายงานบอกว่าเชลซีจะพยายามปล่อยตัวเกป้าให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้แต่ก็ไม่ง่ายเลยเพราะต้องหาทีมมาจ่ายค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย โอ้โหมันหายากเหมือนกันนะครับที่ผ่านมาเคยมีช่วงที่เกป้าฟอร์มดีเหมือนกันแต่พอเอดูอาร์เมนดี้กลับมาจากทีมชาติก็สำรองยาวเหมือนเดิมซึ่งที่ผ่านมาเกป้าพยายามฝึกฝนตลอดเวลานะมีการซ้อมเรื่องความสามารถในการสั่งการในกรอบเขตโทษเพื่อปรับปรุงสไตล์ตัวเองให้มันเอื้อกับพรีเมียร์ลีกมากขึ้นด้วยไม่เคยยอมแพ้แต่ถ้าถามว่าทำไมเชลซีถึง ก็ยังอยากปล่อยอยู่ดี สาเหตุหลักๆเลยก็คือว่าเป็นมือสองนะครับ แต่ค่าเหนื่อยแสนห้าแล้วก็ยังเหลือสัญญากับเชลซีอีกตั้งสามปีนะครับ คือถ้าเกิดจะให้เชลซีแบกค่าเหนื่อยแสนห้าต่อสัปดาห์เป็นเวลาสามปีเนี่ย แล้วกับสถานะมือสองเนี่ยทางเชลซีก็มองว่ามันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ ก็จะหาทางลองหาทางปล่อยเกป้าดู ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่แค่เชลซีที่อยากปล่อยนะครับ ตัวเกป้าเองก็อยากย้ายอยู่แล้วครับ แมตต์ลอก็เคยบอกว่านักเตะอยากย้าย เพราะว่าอยากลงสนามแบบต่อเนื่อง อยากไปเล่นฟุตบอลโลกกับทีมชาติสเปน แล้วถ้าไม่ได้เล่นต่อเนื่องเนี่ยอยู่ต่อไปก็ดูแล้วก็คงหลุดทีมชาติแน่ๆ ก็มีโอกาสที่จะย้าย แต่จะย้ายแบบซื้อขาดเลย หรือยืมตัวอันนี้เดี๋ยวมารอดูกันอีกที เพราะเหมือนที่ผมบอกมันหาทีมจ่ายค่ายืมตัวแสนห้าค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ขาออกไม่ได้มีแค่เกป้าครับ มาโกส อลอนโซก็มานะครับ อันนี้มาจาก tier หนึ่งด้วยครับ ก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ อันนี้คือเชื่อถือได้นะครับ โรมาโนบอกว่ามาโกส อลอนโซเนี่ยจะย้ายออกจากเชลซีในซัมเมอร์นี้ แล้วก็แผนของอลอนโซค่อนข้างชัดเจนแล้ว ตอนนี้บาร์เซโลนาให้ความสนใจ แล้วก็ยังมีการเจรจาเกิดขึ้นอยู่ สถานการณ์คืออลอนโซเริ่มอิ่มตัวครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยอยากย้ายกลับสเปนบ้านเกิด ฝั่งเชลซีก็พร้อมขายด้วย แต่ว่ามันยังคืบหน้าอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าเชลซีก็ต้องรอได้เจ้าของสโมสรใหม่ก่อนนะครับ จะไปขายตอนนี้มันก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ จะไปดีลตอนนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆสัญญายังไม่ได้หมดนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ แต่ดูแล้วนักเตะก็คงอยากย้ายแหละ เหมือนที่ผมเคยตั้งคำถามเรื่องบทสัมภาษณ์อลอนโซไง ที่อลอนโซเคยบอกว่าแบบเชลซีจะอยู่ในใจของเขาไปตลอดแบบเนี้ยมันเป็นการพูดแบบปลายเปิดเหมือนกับรู้สึกอิ่มตัวแล้วก็จะจดจำสโมสรนี้ไปตลอด อาจจะเป็นการย้ายก็ได้ซึ่งดูจากข่าวแล้วเหมือนนักเตะอยากจะย้าย บาร์ซ่าก็ให้ความสนใจ จริงๆมีข่าวกับแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับ ผมไปเช็คข้อมูลมานะครับ อันนี้ไม่ใช่ข่าวนะ แต่เป็นข้อมูลที่เขาประเมินวิเคราะห์เอาไว้ก็คืออลอนโซสัญญาเหลือหนึ่งปีอายุ สามสิบเอ็ด นะครับ Transfer Market ประเมินราคาไว้ที่ สิบห้า ล้านยูโร หรือว่า สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ ถ้าขายได้เรทเท่านั้นก็ถือว่าโอเคเลยนะ สิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์กับสัญญาปีเดียว แล้วก็อายุ สามสิบเอ็ด แล้วอ่ะ ผมว่าก็เป็นตัวเลขที่โอเคนะ ผมว่าทางมารีน่ามีโอกาสที่จะโก่ง ได้ประมาณนั้นอยู่ หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเคยมีข่าวบอกว่า แปด ล้าน โอ้โห อันนั้นก็ก็น้อยไปนะครับสำหรับมาร์กอส อลอนโซ ก็ถ้าอยู่ต่อก็โอเค แต่ถ้าเกิดย้ายก็เข้าใจเหตุผลของนักเตะเรื่องความอิ่มตัวนะครับ แต่คนหนึ่งที่อยู่ต่อแน่ๆคือคนนี้ครับเมสันเมาส์นะครับ โรมาโนไปจัดรายการ อันนี้ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลนะ ไปจัดรายการแล้วมีการพูดพูดเลยออกจากปากเลยนะครับ เกี่ยวกับอนาคตของเมาส์ โรมาโนบอกว่ามันมีการตั้งคำถามถึงอนาคตเมสันเมาส์ค่อนข้างเยอะ แต่ผมคิดว่าแฟนเชลซีไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย ลำดับความสำคัญของเมาส์ยังมองเชลซีเป็นอันดับหนึ่งในใจเสมอ ไม่ต้องไปสงสัยเรื่องความมุ่งมั่นหรือความทุ่มเทของเมสันเมาส์ ส่วนถ้าถามว่าจะต่อสัญญาไหม คือถ้าเกิดได้เจ้าของใหม่นะครับ บอร์ดบริหารเชลซีก็มองชื่อของเมสันเมาส์อยู่ใน list ที่มันต้องทำอยู่แล้ว ส่วนในข่าวที่บอกว่าเมสันเมาส์ไปเจรจากับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่เป็นความจริง เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยอีกคนนึงก็อยู่ในข่ายที่สโมสรจะพิจารณาเรื่องสัญญาเหมือนกันนะครับแต่ว่าของกองเต้ไม่ได้บอกว่า ระดับความสำคัญในการจะคุยจะต่อสัญญาแน่ๆประมาณไหนนะครับแต่ว่าของเมสันเมาส์เนี่ย โรมาโน่ยืนยันเลยว่าไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงเลยครับนักเตะอยากอยู่เชลซีต่ออยู่แล้วนะครับเชลซีเหลือแค่อะไรเหลือแค่รอได้เจ้าของใหม่ พอได้เจ้าของใหม่ปุ๊บมันก็ตรงกับที่สื่อดังรายงานก่อนหน้านี้ โก ดอท คอม ก็เคยรายงาน Telegraph ก็เคยรายงาน The Athletic ยู เค ก็เคยรายงานว่าพอได้เจ้าของใหม่ ไอ้สองคนแรกที่จะต่อสัญญาแน่ๆคือเมสันเมาส์กับริสเจมส์ สองคนนี้คือคนที่ เป็นตัวหลักแต่ค่าเหนื่อยค่อนข้างน้อยยังไงก็ต้องให้มันสมเหตุสมผลนะครับนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่เรื่องกองหลัง นะครับกองหลังกันหน่อยนะครับมีข้อมูลจากทางอดัมนิวสันนะครับของฟุตบอลลอนดอนบอกว่าจากสถานการณ์ที่เสียกองหลังเยอะแบบนี้รูดิเกอร์ก็ย้ายคริสเซนเซนก็ย้ายอัสปิดิกัวต้าอนาคตก็ยังไม่แน่นอน ทำให้เชลซีจะมีทั้งซื้อใหม่แล้วก็เรียกดาวรุ่งกลับมานะครับซึ่งดาวรุ่งที่อาจจะกลับมาก็คือเลวี่โควิลนะครับคนนี้ทำผลงานยืมตัวกับฮัตเดอร์สฟิลด์น่าประทับใจแต่อดัมนิวสันบอกว่าอย่าไปรีบกดดันนักเตะเร็วเกินไป มันยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มาปุ๊บจะทดแทนรูดิเกอร์ได้ปั๊บเพราะว่าโควิลก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับก็คือเอามาแบบเป็นตัวเกรด rotation อะเกรดประมาณเทรเวอร์ชาโลบาอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้มาแล้วแบบต้องเป็นตัวจริงทันทีมันจะเป็นการกดดันนักเตะเร็วเกินไป ส่วนการซื้อคนใหม่เนี่ยก็พูดชื่อเดิมๆครับชูสกุนเด้ก็ยังสนใจอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าอันที่จริงเนี่ยโทมัสทูเคิลชื่นชอบมาร์ควินยอส ของปารีสแซงต์แชร์กแมงมากๆแต่ก็รู้ว่าเป็นไปไม่ได้นึกว่าเพลง Unlovable นะฮะเขาบอกว่ารู้ครับว่าเป็นไปไม่ได้ที่ เป แอส เช จะยอมขายทำให้ถ้าเกิดอยากได้กองหลัง เป แอส เช เนี่ยในรายของเปรสเนลคิมเปมเบ้ดูมีความเป็นไปได้มากกว่าเพราะ เป แอส เช ไม่ได้ห่วงคนนี้เท่ากับมาร์ควินยอสนะครับนอกจากนี้ครับเชลซียังสนใจกองหลังอีกคนหนึ่งครับนะอันนี้เป็นชื่อใหม่ที่โผล่ขึ้นมาก็คือเกรสันเบรเมอร์ครับกองหลังของโตริโนเป็นชาวบราซิเลียนนะครับก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรนะครับคนนี้เขาบอกว่าได้รับการจับตาจากเชลซีแล้วอดัมนิวสันก็บอกว่าถ้ามองในแง่ของระบบกองหลังสามคนน่าจะเหมาะเพราะว่าที่โตริโนก็เล่นแผนหลังสามอยู่แล้ว นะครับคือเบรเมอร์เนี่ยอาจจะเป็นชื่อที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเชลซีแต่ว่าถ้าในแง่ของตลาดนักเตะอันนี้ไม่ใหม่นะครับเพราะว่าโอ้โหแย่งกันเยอะมากลิเวอร์พูลอยากได้นะครับสเปอร์อยากได้อินเตอร์มิลานก็อยากได้เรียกว่าคนแย่งกันเยอะครับแล้วก็โตริโน่ก็ประกาศเลยนะครับว่าใครพร้อมจ่ายสี่สิบล้านปอนด์เอาไปเลย คือซื้อมาไม่แพงซื้อมาไม่ถึงสิบล้านประมาณหกล้านเองก็ถ้าขายสี่สิบล้านเขาก็กำไรมหาศาลอยู่แล้วก็พร้อมปล่อยใครมีเงินจ่ายก็เอาไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเชลซีจะจริงจังขนาดไหนแต่ว่าเป็นตัวละครที่เพิ่มเติมขึ้นมา ในแง่ของวิงแบ็กก็มีการพูดถึงเหมือนกันครับในข่าวนี้นะครับของอดัมนิวสันวิงแบ็กเนี่ยบอกว่า ต่อให้อัสปิลิกวยต้าอยู่ต่อนะเชลซีก็จะหาคนมาช่วยเหลือริสเจมอยู่ดีก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นการซื้อหรือว่าเรียกดาวรุ่งกลับมา ถ้าเป็นดาวรุ่งเนี่ยอาจจะเรียกดูยอนสเตอร์ลิงกลับมาคนนี้เคย pre-season ไปแล้วด้วยแต่ว่าประสบการณ์ยังไม่ค่อยเยอะแต่คนนี้อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับก็อาจจะเป็นดูยอนสเตอร์ลิงมาช่วยริสเจมหน่อยแต่กลับซ้ายถ้าเสียอลอนโซก็ต้องหาคนมาแทนที่เหมือนกันเพราะว่าจะเหลือเบนชิลเวลแค่คนเดียวนะครับอันนี้ก็คือแผนการเกี่ยวกับกองหลังซึ่งผมว่าดูทรงแล้วนะครับก็คงซื้อใหม่อย่างน้อยๆก็สองคนถ้าถามผมนะกุนเด้เนี่ยน่าจะมาคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งรอดูว่าจะเป็นใครจะเป็นคิมเปมเบ้ไหมเป็นเกรสันเบรเมอร์ไหมเป็นเปาตอเรสไหมเป็นยอสโกกวาดิโอนไหมมันมีชื่อหลายคนครับคือไอตัวแทนเซนเตอร์ตัวขวาเนี่ยมันชัดคือกุนเด้แต่เซนเตอร์ตัวซ้ายชื่อเยอะมีแม้กระทั่งแม็กซ์คิวแมนของวูฟแฮมตันด้วยอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับนี่คือข่าวสารที่ปีเตอร์โบ๊ทนำมาฝากนะครับก่อนจากไปย้ำอีกทีนะครับเสื้อช่องปีเตอร์โบ๊ทจะปิด pre วันที่สิบพฤษภาคมนี้แล้วไปร่วมอำลาเสี่ยหมีกันได้ทุกแชมป์ที่ได้ในยุคของเสี่ยหมีนะครับขอบคุณ Singha world of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทนะครับขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยขอบคุณทาง Suzuki Swift Power You Up ด้วยนะครับยอดขายแสนสี่แล้วนะครับไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วก็ขอบคุณคอล่าแอคนะครับวิตามินสูตรลดสิวนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปได้เลยบอกมาจากช่อง Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย